ตำบลยังเนี่ย
ตำบลวังหลวง บ้านท่าโพ
บรรยากาศครับตำบลวังหลวงพี่น้องครับ ตะกี้ปลากระโดดนะตัวเท่ากับโอ้โหฝาบ้านกันเลยพี่น้องนะ ตอนนี้เห็นอีกตัวหนึ่งครับตัวน้อยๆนะครับ เห็นไหมลอยน้ำกระเซ็นกระซันนะครับพี่น้องนั่น เห็นไหมครับ <laughs> มาแน่ครับพี่น้องลำน้ำยางปีนี้ เอาแหมานำว่าไง
พอครับ
นั่นห้อยห้อยป่าตัวใหญ่มันกระเซ็นน้ำขึ้นมา ผมตั้งกล้องบ่ทัน
นี่นังครับตกปลาใช่ไหมครับ
ว่าครับผมมาถ่ายทำ ยูทูบ
อ๋อ มันมันปลาออกมาใช่ไหมครับ
มันมาแต่ทางไหนพวกนี้มันสิกระโดดข้ามไปได้เหมือนมันไปบ่ได้ บานมันเลยเต้นโชว์กล้องผมขึ้นมาหอดพี่ละ
เต้นอยู่เรื่อยๆอยู่นี่ดิ
บักบักไงเลยแหละ
ไปยังครับ
ปลาคล้ายๆปลาจอกไหม
โอ้
โอ้ยใหญ่ๆยาวๆ เอาแหมาเอาแหมารอด ดูดูน้ำพี่น้องครับ เจ้าหน้าที่ปล่อยบานเดียวนะพี่น้อง โอ้ มาแล้วครับปลาน้ำยางนะพี่น้อง โอ้ เนี่ย
ยังเปลี่ยนบาทเดียว
มันคือโบเต้นอีกเนาะนะ โซ่หน้าจ้องอีกนะ หรือมีตัวเดียวนี่วะ
เดี๋ยวมันยืนอยู่เอาหรอก อ่ามันพูดอยู่เดี๋ยวครับพูดอยู่
เออ น้ำมันหลอดพื้นแต่มั้ง มันมันสิเข้ามาหรือมันสิออกพ่นพ่นออกไปเอาหัน
อ้วนครับธรรมดาปลาอ้วนนะ
อ๋อ ปลามันจะทวนขึ้นขึ้นลำน้ำยางพี่น้อง โอ้ลอยน้ำกระเด็นเลยพี่น้องเห็นไหมครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายครับปล่อยบานเดียวครับพี่น้อง มีสามบานหนึ่งสองสาม โน่นครับ น้ำยางมาแล้วพี่น้อง มาจากทางหนองคายแน่เลยนะ ไหลทบลงมาเรื่อยพี่น้อง
ถ้ามือบานเดียว แล้วแกมันถึง ปลาเลยครับโอ้ปลาครับเป็นยังไงครับ
มันสิดูดเหีย
แง่เข้าไปบ่ครับ
แม้นสิดูดเหียไปทางทางไหน
ออกว่าท่านมันบ่ แล้ววานมีต้นดอกตรงนี้เดียว
พูดแล้วห้อยน้ำบ่ได้ตัวเลยห้อยน้ำ ตกใจผมนึกว่าแชร์รุดเข้ามา
แล้วใจลูกอะไร
เออ ว่า ห้อยน้ำมันกระเซ็นกระเด็น
ดูแห้ง
เออ
ดูคนแว้งปลาบ่หน่อยเราจะมุ่งหมดเลยปลาหน่อย
ต้นน้อยๆบ่
เอาขึ้นมาไว้บนไงมันเตรียมแหขึ้นบ่ แหเฮาหรือบ่ขึ้นบ่ครับ
ตัวเล็ก
ยันมันเสียยันมันเอาอยู่ดิ
ๆตัวเล็กๆเพียบเลยพี่น้อง ดูนะครับ
เดี๋ยวจะมาพวกผมแม่
โอ้
ลุ่มเขาพอยากนะครับ
ฝรั่งเนี่ย
ครับ
เนี่ยพอวันเขา
เออผมไม่บาดเจ็บ
เจ้าพี่เจ้าอะไร
ตัวตัวน้อยๆเพียบเลยพี่น้อง ดู ซ่อนๆอยู่ใน ในช่องนะครับ ช่องเหล็ก
จ้าง อันนี้ว่าอะไร
ตัวประมาณสองนิ้วครึ่ง
ไม่ ไม่ไม่ว่า ว่าน่ะ
ปลาจะทวนน้ำไปแม่น้ำยังพี่น้อง
ปลาธรรมดามันถึงหาหนักเลยเนาะ
เนี่ย นี่น้ำไหลแรงครับ
เพราะเป็นคนเพราะเป็นคนไม่เสียไง พี่กายเป็นเล็ก เออพี่กายเป็นไม้เหมือนไม่เออบางคนมาเถือไม้อยู่เหมือนกัน
อยากเป็นใหม่ของ ใหม่ว่าต้องสามอัน
ครับ
อืม
กันกัน
ให้ตัวใหม่ของครับใหม่ครับ
เดี๋ยวไปหาหมูไปหาหมูกันนะ ชวนหมูกันนะ
เหมือน ปลาพี่น้องครับ มาแต่ทางพี่ ทวนน้ำขึ้นไป พี่ครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายมัน ปล่อยลงแม่ทางพี่ครับ ปล่อยลงแม่ทางทิศตะวันตก ปล่อยปองเดียว ปกติมีสามปองนะพี่น้อง อืม ขึ้นเร็วครับพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งขึ้นมาสามเซน <laughs> เอาได้เห็นน้ำออกแกงแน่พี่น้องครับ ลำน้ำยั่งปีนี้ ถ้ามาแห้งครับท่วมหมดได้ครับเนี่ย ข้าวกำลังเขียวเลยพี่น้อง ลงไปแล้วครับ เราได้แต่ปลาหน่อยมันดูดน้ำแห้งพอครับ ว่าได้ตัวหนึ่งบักปลาขาว ปลาขาวกุม เห็นมาแล้ว
ได้ไหมได้ไหม น้ำเปลี่ยนมาเนาะ มันคือเดือดแต่ฟอง
มาคอยติดตามให้ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งน้ำยังขึ้นงามหรือบ่งามปีนี้ อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นคลิปต่อไปครับพี่น้องครับว่าสิขึ้นได้ซ้ำใดมื้ออื่น บ่มันก็สิมา ถ่ายทำให้เบิ่งอีกครับสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสู่หูสู่คนอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนลำลำรวยๆ ครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ